กาลครั้งหนึ่งในป่าลึกที่เงียบสงบ มีฮิปโปน้อยจอมซนชื่อว่า หมูเด้ง หมูเด้งเป็นฮิปโปที่ไม่เหมือนใคร เพราะเขาชอบผจญภัย สำรวจป่า และหาเรื่องเล่นแผลงๆอยู่เสมอ เขาเป็นที่รักของเพื่อนๆในป่า แต่บางครั้งก็สร้างความวุ่นวายให้เพื่อนสัตว์ตัวอื่นด้วยความซนของเขา วันหนึ่ง หมูเด้งได้ข่าวว่าที่ริมแม่น้ำมีหินแปลกๆที่เปล่งแสงระยิบระยับอยู่ หมูเด้งตื่นเต้นมากและชวนเพื่อนๆอย่างเจ้าเสือ นกแก้วและกระต่ายไปด้วยกัน พวกเราไปดูหินวิเศษกันเถอะ หมูเด้งบอกด้วยตาลุกวาว เพื่อนๆเห็นด้วยและตกลงที่จะไปกับเขา การเดินทางไปที่ริมแม่น้ำนั้นไม่ง่าย หมูเด้งและเพื่อนๆต้องผ่านทางที่เต็มไปด้วยกอหญ้าสูงมีแมลงบินวนอยู่ทั่ว แต่หมูเด้งไม่หวั่น เขาเดินนำหน้าพร้อมเสียงหัวเราะและความมั่นใจ เมื่อถึงริมแม่น้ำ พวกเขาก็เห็นหินก้อนใหญ่ที่เปล่งแสงสว่างสวยงาม หมูเด้งอดใจไม่ไหวจึงรีบเข้าไปใกล้ๆและจับหินนั้นขึ้นมา ในทันใดนั้นเอง แสงจากหินก็ส่องสว่างจนทำให้พวกเขาทุกคนต้องหลับตา และเมื่อเปิดตาขึ้นอีกครั้ง พวกเขาก็พบว่าพวกเขาอยู่ในโลกที่แปลกประหลาด เป็นโลกที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงดนตรี เมื่อหมูเด้งและเพื่อนๆได้เข้าสู่โลกดนตรีที่เต็มไปด้วยสีสันและเสียงดนตรี พวกเขาเริ่มเดินลึกเข้าไปและพบกับดินแดนมหัศจรรย์ที่ทุกสิ่งมีเสียงดนตรีในตัวเอง ต้นไม้ใบหญ้าสั่นไหวตามจังหวะทำนอง ลำธารส่งเสียงใสเหมือนเพลงเบาๆ และแม้แต่สายลมที่พัดผ่านก็เหมือนกำลังเล่นโน้ตดนตรีอยู่ หมูเด้งตื่นตาตื่นใจกับโลกใบนี้ เขาเริ่มเต้นไปตามเสียงเพลงที่แว่วเข้ามาอย่างสนุกสนานจนเพื่อนๆเองก็อดใจไม่ไหว กระต่ายก็โดดดึงๆเข้าจังหวะ นกแก้วโผบินหมุนรอบๆเสือเองก็กระโดดโลดเต้นราวกับเป็นนักเต้นมืออาชีพ ทั้งหมดต่างสนุกสนานไปกับเสียงเพลงในป่ามหัศจรรย์แห่งนี้ ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงดนตรีดังขึ้นเป็นพิเศษจากต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีลำแสงสว่างออกมาจากใบไม้ หมูเด้งเดินเข้าไปใกล้ และพบว่าที่โคนต้นไม้นั้นมีกล่องดนตรีวิเศษซ่อนอยู่ ทุกครั้งที่เขาหมุนกล่องดนตรี เสียงเพลงเพราะๆก็ดังขึ้น และทำให้ทุกอย่างรอบตัวสดใสยิ่งขึ้นไปอีก แต่กล่องดนตรีนี้ไม่ได้เพียงแค่เล่นเพลงเท่านั้น มันยังมีพลังในการเชื่อมโยงเสียงดนตรีจากใจของทุกคนเข้าด้วยกัน หมูเด้งและเพื่อนๆเริ่มสังเกตว่าทุกครั้งที่พวกเขาหัวเราะหรือส่งเสียงร้องเพลง ดนตรีในกล่องก็จะเปลี่ยนท่วงทำนองให้เข้ากับอารมณ์ของพวกเขา หากพวกเขารู้สึกมีความสุข เสียงดนตรีจะสดใสและร่าเริง หากพวกเขารู้สึกอบอุ่น ดนตรีจะนุ่มนวลและไพเราะราวกับกล่อมให้นอนหลับ หมูเด้งและเพื่อนใช้เวลากับกล่องดนตรีนั้น จนดวงอาทิตย์ในโลกดนตรีนี้เริ่มลับขอบฟ้า พวกเขาจึงบอกลา กล่องดนตรีวิเศษ แต่ไม่ลืมที่จะนำเสียงเพลงจากกล่องดนตรีกลับมาอยู่ในใจของพวกเขา และเมื่อใดที่พวกเขานึกถึงโลกดนตรีมหัศจรรย์นี้ เพียงแค่หลับตาลง หมูเด้งก็สามารถได้ยินเสียงเพลงนั้นในหัวใจเสมอ การผจญภัยในโลกดนตรีทำให้หมูเด้งและเพื่อนๆกลับมาด้วยความสุขและความประทับใจ และนับตั้งแต่วันนั้น ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หมูเด้งก็ยังคงเต้นรำและร้องเพลงด้วยความสนุกสนานพร้อมกับพลังแห่งดนตรีที่ทำให้ทุกวันของเขาเป็นวันแห่งความสุข